อุตสาหกรรมในประเทศไทยปัจจุบันนับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาประเทศ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค การกระจายตัวของอุตสาหกรรม เริ่มกระจายตัวออกสู่ภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศอย่างเห็นได้ชัด จังหวัดขอนแก่นนับว่าเป็นเมืองที่มีการก่อตั้งโรงงานอุตสาหกรรมชั้นนำหลายต่อหลายแห่ง เนื่องจากยุทธศาสตร์ด้านที่ตั้งที่เหมาะสมแก่การลงทุนในภาคอุตสาหกรรม เป็นศูนย์กลางเส้นทางการค้ากลุ่มอาเซียน และเส้นทางการค้าที่กำลังจะเกิดขึ้น คือเส้นทาง East West Economic Corridor ที่มีจังหวัดขอนแก่นเป็นศูนย์กลาง จากการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องในภาคอุตสาหกรรม ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เกิดการค้า การลงทุน การจ้างงาน และเงินหมุนเวียนเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ก้าวไปข้างหน้า ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น และจังหวัดอื่น ๆ อีก 18 จังหวัดในภาคอีสาน จึงได้จัดงานอีสานอุตสาหกรรมแฟร์ขึ้น เพื่อนำเสนอเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ ๆ ในด้านอุตสาหกรรม และเกิดการจับคู่ทางธุรกิจได้ง่ายขึ้น รวมถึงงานแสดงสินค้าจากภาคอุตสาหกรรม ทั้งในและต่างประเทศ และมีการเสวนาทางวิชาการอีกมากมาย เป็นการเพิ่มช่องทางและโอกาสในการทำธุรกิจอีกหลาย ๆ ด้าน
ขอนแก่นหัวใจไร้มลพิษ หรือขอนแก่น Low Carbon City มาจากแนวคิดและก็สำนึกที่ได้รับผลกระทบจากโลก จากสังคมที่เปลี่ยนแปลง ก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับ ถึงความพร้อมของจังหวัดขอนแก่นในภาพรวม ขอนแก่นมีลักษณะพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษนั่นคือมีความหลากหลายในการเป็นศูนย์กลาง ไม่ว่าจะเป็นศูนย์กลางด้านการขนส่งหรือ logistic hub และแน่นอนครับชัดเจนกันขอนแก่นก็เป็น medical hub ศูนย์กลางทางการบริการทางการแพทย์ที่เป็นเลิศ ขณะนี้โดยรัฐบาลหลายหน่วยงานได้ร่วมผลักดันและสนับสนุนขอนแก่น เพื่อก้าวสู่ความเป็นเมืองหลักในหลาย ๆ ด้าน อาทิเช่น กระทรวงการท่องเที่ยวเลือกขอนแก่นเป็นเมืองท่องเที่ยวหลัก สำนักนายกรัฐมนตรีโดยทีเซ็บเลือกขอนแก่นเป็น MICE City 1ใน 5 เมืองของศูนย์กลางการประชุมสัมมนานานาชาติ กระทรวงดิจิทัลเลือกขอนแก่นเป็น Smart City ลำดับที่ 3 ของประเทศไทย และเป็นเมืองนำร่อง1ใน 10 จังหวัดของประเทศ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายภาคส่วนที่กำลังเลือกขอนแก่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกงสุลอีกหลายประเทศ ที่สนใจจะมาเปิดสารกงสุลที่จังหวัดขอนแก่น ด้วยความพร้อมเหล่านี้ทำให้ขอนแก่นได้มีการพัฒนาตัวเอง เพื่อให้กลายเป็นศูนย์กลางที่หลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นศูนย์กลางทางด้านการค้าการลงทุน ด้านการบริการ และแน่นอนครับ เหล่านี้จะไปเสริมจุดแข็งก็คือเป็นศูนย์กลางทางด้านภาคอุตสาหกรรม
วันนี้ขอนแก่นมหานครจะนำแสดงนำเสนอหรือแสดงถึงตัวตนที่มีความสำคัญต่อความเจริญในอนาคต ซึ่งสอดคล้องกับนโยบาย Thailand 4.0 ของรัฐบาล ต้องกราบเรียนเชิญชวน นักลงทุนท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องประชาชนได้กรุณาเข้าใจว่างานอีสานอุตสาหกรรมแฟร์จะเป็นการแสดงถึงนวัตกรรมของความร่วมมือทางภาคอุตสาหกรรม ตอบโจทย์เติมเต็มในเรื่องของความเป็นเมืองที่ตอบรับความเจริญเติบโตในอนาคต นอกเหนือจากมีการสัมมนาทางวิชาการ เป็นการระดมนักวิชาการทุกสาขาอาชีพโดยเฉพาะในวงการอุตสาหกรรมแล้ว ยังเป็นการแสดงเครื่องจักรกล นั่นแสดงถึงนวัตกรรมในความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในอนาคตอันใกล้
สภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สำนักงานส่งเสริมการประชุมและ จัดนิทรรศการจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชน ได้จัดงานอีสานอุตสาหกรรมแฟร์ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศได้ร่วมกันมาชมซึ่งในงานนี้จะมีการแสดงนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆทางภาคอุตสาหกรรมซึ่งจังหวัดขอนแก่นของเราถือว่าเป็นศูนย์กลางของการค้าการลงทุน East West Economic Corridor ที่เป็นศูนย์กลางในการที่จะเชื่อมโยงไปสู่ภูมิภาคต่างๆซึ่งพวกเราได้จัดงานในครั้งนี้เพื่อเป็นการยกระดับในการที่จะเสริมสร้างให้พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศผู้ที่รักการลงทุนซึ่งทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับร่วมกับสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคอีสานของเราได้ร่วมกันจัดงานให้ยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการเชิญชวนให้ชาวไทยชาวต่างประเทศได้มาลงทุนที่จังหวัดขอนแก่นมีระบบขนส่งมวลชนที่ดีเป็นศูนย์กลางของการศึกษา ในการนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเราได้เห็นความตั้งใจของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับได้เห็นความตั้งใจของ พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดงานขึ้นมาและคิดว่างานครั้งนี้ก็จะจัดให้ยิ่งใหญ่แล้วก็ในปีต่อๆไปก็คิดว่าจะเป็นงานประจำจังหวัดของเราในทุกๆปีก็ขอชื่นชมสำหรับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นที่ได้มีความคิดริเริ่มนะครับจัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นมา
เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ถ้าสนใจในเรื่องระบบราง หรือว่าสนใจในเรื่องอุตสาหกรรมใหม่ New S Curve ที่จะเกิดขึ้น สำหรับประเทศไทยที่เกิดขึ้นครั้งแรกในจังหวัดขอนแก่น ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ไปเยี่ยมชมพวกเราได้ที่งานอีสานอุตสาหกรรมแฟร์ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 16-19 กุมภาพันธ์ 2560 ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้ไปรับชม แล้วก็ไปเก็บความรู้เกี่ยวกับ New S Curve ของประเทศไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่นกันครับ ขอบพระคุณครับ